ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ยูฟ่า เก้าห้าห้า ลุ้นมันครบทุกลีก แอดไลน์มาเลยที่ แอท ยูฟ่า เก้าห้าห้า ลิงก์อยู่ที่ First Comment เลยนะครับ ไบรตันจ่อคว้าอีกสองแข้งใหม่เสริมทัพก่อนปิดตลาดซื้อขายนักเตะ ฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวคนดังแห่งวงการตลาดซื้อขายนักเตะ รายงานข่าวว่าไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนทีมแกร่งจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เพิ่งเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้เตรียมส่งท้ายตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ด้วยการคว้าสองแข้งใหม่อย่างแมตต์โอไรลี่มาจากกลาสโกเซลติกและเฟดี้คาริโอกลูมาจากเฟเนบาเช่แมตต์โอไรลี่และเฟดี้คาริโอกลูจะสัญญากับไบรตันอย่างเร็วที่สุดซึ่งอาจจะเป็นสุดสัปดาห์นี้เลยเซลติกและเฟเนบาเช่ต่างอนุมัติการไปตรวจร่างกายของทั้งสองนักเตะแล้วหลังจากไบรตันบรรลุข้อตกลงทุกขั้นตอนไปแล้วฟาบริซิโอ โรมาโนระบุก่อนหน้านี้ไบรตันของกุนซือคนใหม่ในวัย สามสิบเอ็ด ปีอย่างฟาเบียนฮูเซเลอร์ทุ่มเงินไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ในการคว้าตัวนักเตะมาร่วมทัพทั้งไบรอันกลูด้าจากไมล์ศูนย์ห้า มาลิกยาวคูเย่จากโกเตบอก มัสไวเฟอร์จากเฟเยนูร์ด ยันคูบามินเตจากนิวคาสเซิลรวมถึงจอร์จินโยรุตแทจากลีดส์ยูไนเต็ดโดยที่รายหลังสุดค่าตัวสุดโหดแตะหลัก สี่สิบ ล้านปอนด์ ในส่วนของแมตต์โอไรรี่เป็นกองกลางดรีกีทีมชาติเดนมาร์กสองนัดที่ระเบิดฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับเซลติกในซีซั่นที่ผ่านมาชนิดเป็นดาวซัลโวประจำทีมด้วยการกดไป สิบเก้า ประตูแต่กระนั้นกลับถูกเมินจากทีมโคนมชุดลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ด้านเฟดี้คาดิโอกูเล่นในอย่างโดดเด่นในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ กับทีมชาติตุรกีขณะที่เฟยนูร์ดนั้นแบ็กซ้ายในวัย ยี่สิบสี่ ปีลงเล่นไปแล้วกว่า สองร้อย นัดหลังย้ายมาจาก เอ็น อี ซี ในเมเกนในปี สองพันสิบแปด โรมาโน่คอนเฟิร์มทีมซาอุเปิดฉากทาบสตาร์แมนซิตี้แล้ว ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังชาวอิตาเลียนรายงานข่าวว่าอัลฮิลาลทีมดังจากศึกซาอุดิโปรลีกทำการยื่นข้อเสนอให้กับชูเอากานเซโลแบ็กส่วนเกินทีมชาติโปรตุเกสของแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้พิจารณาย้ายมาร่วมทัพแล้วกูรูเลือดมักกะโรนีกล่าวผ่านคอร์ตออฟไซด์โดยเขาระบุว่าชูเอากานเซโลมีข้อเสนอสำคัญจากอัลฮิลาลวางอยู่บนโต๊ะเรียบร้อยแต่อัลฮิลาลยังไม่มีข้อตกลงขั้นสุดท้ายกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือตัวนักเตะพวกเขากำลังรอดูอยู่ว่ากันเซโลต้องการทำอะไรในอนาคตในช่วงซัมเมอร์นี้ บาร์เซโลนายังคงสนใจกานเซโลอย่างแน่นอนและการเจรจากับคอเก้เมนเดสเอเจนต์ของเขาจะดำเนินต่อไปแต่มันก็ขึ้นอยู่กับนักเตะและข้อเสนอที่พวกเขาสามารถทำได้โรมาโนระบุนะครับทั้งนี้นับตั้งแต่มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับเป๊ปกวาร์ดิโอลากุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นกานเซโลก็ไม่มีส่วนร่วมกับทัพเรือใบสีฟ้าอีกเลยโดยฤดูกาลที่ผ่านมาดาวเตะในวัย สามสิบเอ็ด ปีย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาแบบยืมตัวโดยลงสนามไปทุกรายการ สี่สิบสอง นัดและซัดไป สี่ ประตูสำหรับกองหลังเลือดไฟทองยังมีสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด และมีค่าตัวราว ยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับ สื่อดังเผยเดอะเชอรี่บอลมัดเปิดโต๊ะเจรจาดึงนายทวารเชลซีเฝ้าเสา เดวิดออนสตินนักข่าวชื่อดังเผยว่าเดอะเชอรี่บอลมัดทีมแกร่งจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ติดต่อไปหาเชลซีเพื่อเจรจาขอซื้อตัวเกปาอาริซาบาลากาไปเฝ้าเสาให้กับพวกเขาโดยที่ออนสตินยังเปิดเผยได้ว่าตอนนี้เกปาเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของบอลมัดแต่ถ้าหากเดี๋ยวนี้ไม่สำเร็จก็ยังมีตัวเลือกสำรองอย่างอารอนแรมสเดลของทีมไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลอีกรายนะครับเกปาอาริซาบาลากาย้ายมาร่วมทัพเชลซีเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัวสูงลิ่วถึง เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์แทนที่การจากไปอย่างกระทันหันของทิโบกุกตัวสโดยนายทวารชาวสเปนิชลงเฝ้าเสาให้กับเชลซีจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสาม นัดพาทีมคว้าแชมป์ได้ สี่ ถ้วยรวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเกปาเริ่มตกเป็นตัวสำรองมาสักพักใหญ่ๆแล้วในฤดูกาลนั้นจากการเข้ามาของเอดูอาร์เมนดี้และโรเบิร์ตซานเชสตามลำดับทำให้เกปาเริ่มหลุดจากพื้นที่ตัวจริงโดยช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้วถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัวให้กับเรอัลมาดริดแต่กลับเป็นทางอังเดรลูนินที่ฟอร์มเข้าตาคาร์โลอันเชลติมากกว่าทำให้เกปาตกอยู่ในพื้นที่มานั่งสำรองอีกครั้งจนสุดท้ายเรอัลมาดริดก็ตัดสินใจไม่สัญญาถาวรและส่งนักเตะกลับมาเชลซีเมื่อสัญญายืมตัวสิ้นสุดลงล่ะครับปัจจุบันแน่นอนว่าเชลซีมีทั้งโรเบิร์ตซานเชส ยอเยเปโตรวิช ฟิลิปยอร์เกนเซนและก็ไม่คิดจะใช้งานเกปาอาริซาบาลากาแต่อย่างใดและตั้งเป้าขายผู้รักษาประตูชาวสเปนออกจากทีมให้เร็วที่สุดเพื่อลดเพดานค่าเหนื่อยที่เกปาได้รับสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์โดยนอกจากเดอะเชอรี่บอลมัดแล้วยังมีหลายทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สนใจดึงตัวเขาไปร่วมทัพเช่นกันรวมถึงทีมในซาอุดิโปรลีกด้วย ปิดดิวแมนยูปล่อยแม็กโทมิเน่เปิดทางคว้าอูกาเต้ สื่อดังยันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอเคปล่อยสกอตแม็กโทมิเน่ไปให้กับนาโปลีเรียบร้อยเพื่อเปิดทางดึงมานูเอลอูกาเต้เข้ามาเสริมทัพเป็นรายที่ห้าในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้นาโปลียอดทีมจากศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีบรรลุข้อตกลงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสำหรับการคว้าตัวสกอตแม็กโทมิเน่กองกลางทีมชาติสกอตแลนด์ด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท ตามการรายงานจาก The Athletic สื่อชื่อดังของอังกฤษนะครับ ปีศาจแดงตัดสินใจปล่อยแม็กโทมิเนในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เพื่อที่พวกเขาจะไปคว้ามานูเอล อูกาเต้กองกลางทีมชาติอุรุกวัยของปารีสแซงต์แชร์กแมงเข้ามาเสริมทัพเป็นรายที่ ห้า ในช่วงซัมเมอร์นี้ ต่อจากเลนี่โยโร โจชัวเซิร์กเซ่ นุสแซมัสลาอุย และก็มัตไทส์เดลิกนะครับ ขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังชาวอิตาเลียน ก็ร่วมยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้จะได้ตัวอูกาเต้มาร่วมทัพแล้ว โดยจะเป็นการย้ายทีมแบบถาวร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้ปิดดีลมานูเอล อูกาเต้ มันเป็นการย้ายทีมแบบถาวร หากทุกอย่างเป็นไปตามแผน สกอตแม็กโทมิเนย้ายไปนาโปลี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะดำเนินการย้ายทีมของอูกาเต้มาจากแปเชอย่างถาวร อูกาเต้ต้องการแค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาพร้อมเดินทางแล้ว โรมาโนระบุนะครับ ชมคลิปแล้วฝากคอบอลทุกท่านกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม